น้องชื่อว่าเฮงเฮงค่ะ ถูกเก็บมาเลี้ยง เมื่อตอนที่เขาประกาศหาบ้านให้น้องแมว น้องอาศัยอยู่ ตามซอกมุมสังกะสี โดนแม่ทิ้งตั้งแต่ยังเด็ก ตอนไปรับน้อง น้องอายุได้สามเดือน หนักแค่สามขีด น้องตัวเบามาก ผอมมาก ไม่รู้เป็นอย่างไรถูกชะตากับแมวตัวนี้ และนำมาเลี้ยงดู อยากจะบอกว่า การเลี้ยงแมว ไม่ว่าจะมีบุญวาสนาต่อกันหรือไม่ ก็ส่งผลดีได้ทั้งนั้น เพราะเขาก็มีอีกหนึ่งชีวิต เขาก็รักชีวิตเขาเหมือนกัน และเราก็เลี้ยงดูเขาอย่างดี เหมือนลูกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้